ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับผม คลิปนี้เนี่ยผมพูดค่อนข้างนานนะครับ ผมจะเล่าก่อนว่าผมเนี่ยเป็นโรคนี้ได้เพราะอะไร หลังจากนั้นก็ค่อยพูดถึงวิธีการรักษาของผมนะครับผมที่คุณหมอแนะนำมา สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ คลิปนี้เดิมทีเนี่ยช่องเนี่ยจะพูดถึงแต่เรื่องข้อเท้าพลิกหรือว่าเรื่องกรดไหลย้อนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นโรคที่ผมเป็นค่อนข้างหนัก แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆก็หลายเดือนแล้วแหละ ผมเป็นโรค Computer vision syndrome ครับผม หลังจากที่ผมเป็นโรคนี้นะกลายเป็นว่าผมอะตาแห้งตลอดเวลาเลยครับผม แล้วมันก็กลายเป็นกับกลายเป็นแบบตาแห้งเรื้อรังเลยต้องต้องบอกเลยว่าก่อนที่ผมจะเป็นโรคนี้เนี่ย ผมไม่เคยใช้ยาหยอดตามาก่อนเลยนะ แต่ว่าหลังจากที่เป็นนะ ผมต้องซื้อประจำเลย ผมต้องซื้อทุกเดือนซื้อทุกอาทิตย์ครับผม เพราะว่าตาแห้งบ่อยมาก พอตาแห้งปุ๊บมันจะแสบ มันจะรำคาญมาก แล้วก็ตาเหมือนกับมันจะล้าตลอดเวลา ผมรู้เลยว่าผมเป็นโรคนี้เพราะอะไร ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหม Computer vision syndrome เนี่ย เพราะว่าเราใช้คอมในการทำงานตลอดเวลาเลย แล้วผมมันก็ใช้คอมเกือบตั้งแต่ตื่นมานะ ก็ใช้คอมตลอดอะตอนที่ผมไม่ได้ใช้คอมหรือว่าไม่ได้จ้องมือถือนะ นั่นก็คือตอนนอนเท่านั้น เชื่อไหม ตอนขับรถ ตอนอาบน้ำ ตอนกินข้าว ผมจ้องมือถือตลอดเลยอีก็ต้องบอกว่ามือถือในรถนี่ผมหมายถึง ผมเขาเรียกว่าอะไรอะดู จี พี เอส อะครับผม หรือไม่ก็ฟังพอดแคสต์ แต่ฟังพอดแคสต์อะมันก็ฟังอยู่ใช่ไหมบางแต่บางครั้งตามผมก็ไปมองไปมองที่จอด้วยอะคือทุกวันนี้เราใช้เราตื่นมาแล้วก็หยิบมือถือมาใช้งานแล้วอะและตอนที่ผมไปหาหมอนะ ผมก็คุณหมอก็ถามว่าผมได้เล่นมือถือตอนกลางคืนไหมแบบปิดไฟผมก็ผมก็บอกว่าเออเล่น เออนั่นนั่นแหละคือเป็นการกระตุ้นให้โรคนี้ยิ่งยิ่งรุนแรงเลยครับผม คือตั้งแต่เป็นโรคนี้นะคือรู้สึกผมรู้รู้เลยว่าตาผมอะมัวมัวกว่าเดิมเลย ตอนที่เป็นนะผมต้องเปลี่ยนเลนด้วย คือผมอะจำไม่ได้ว่าค่าค่าตาผมเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่า ผมสามารถนั่งที่โซฟาใช่ไหมที่บ้าน แล้วก็ถอดแว่นเห็นซับไตเติลในทีวีอะชัดมาก แต่หลังจากเป็นโรคนี้นะ ผมไม่สามารถมองเห็นซับในทีวีได้แล้ว คือมันทำให้ตาผมแย่ลงกว่าเดิมเยอะเลยเลยครับแล้วก็ทำนอกจากนั้นนะทำให้ตาผมแห้งไวมาก เล่นมือถือแป๊บเดียวตาแห้งแล้วก็ต้องต้องใช้พวกนี้หยอดตลอดแล้ว ตอนที่ผมมาผมจะบอกว่าตอนผมรักษาโรคนี้อ่ะผมจะไม่บอกนะว่าคุณหมอให้ยาอะไรบ้าง เพราะว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นกับโรคเกี่ยวกับตา แล้วผมบอกยาไปเดี๋ยวคุณไปซื้อยากินเอง ผมว่ามันอันตราย ก็คือถ้ารู้ว่าเป็นโรคนี้ก็ไปหาหมอดีกว่า ให้คุณหมอจัดยาให้คุณดีกว่า แต่ว่าก็ต้องบอกว่าผมใช้เวลารักษาเนี่ยหายไม่หายหรอก แต่ว่ารู้ว่ามันดีขึ้นอ่ะสองเดือน คือที่มันดีขึ้นอ่ะ หมายความว่าผมเล่นมือถือก็อาจจะอาจจะประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะค่อยตาแห้ง ค่อยรู้สึกแสบตาหรือว่าค่อยรู้สึกตาล้า แต่ว่าตอนที่ผมเป็นโรคนี้ใหม่ๆนะ ผมหยิบมือถือดูได้สองนาทีหนึ่งนาทีแสบตาตาล้าแบบไม่ไหวแล้วอะคือตอนนั้นอะมองมองหน้าจอไม่ได้เลย แล้วก็มันโรคนี้มันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หมายความว่า คือผมไปทำงานอะ ตางานผมเป็น content marketing อะผมต้องมองคอมตลอดอะอ่ะ ก็คือผมก็ต้องบอกหัวหน้าว่าอันนี้โชคดีที่หัวหน้าผมใจดีก็ผมให้ผมพักผมขอบอกหัวหน้าว่าเออขอครึ่งชั่วโมงแล้วก็ ขอพักสิบนาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าหัวหัวหน้าผมก็ไม่ได้เฝ้าโต๊ะหรอกหัวหน้าว่าอืมก็ทำเท่าที่ทำไหวอะไรอย่างงี้ผมก็ทำงานครึ่งชั่วโมงแล้วก็หลับตาหลับตาสิบนาทีหลับตาห้านาทีอะไรอย่างงี้ ก็ถึงถึงค่อยดีขึ้นแล้วพอตอนพักกลางวันนะปกติผมกินข้าวไปผมดูทีวีไปนะพอพอเวลาผมกินข้าวนะผมจะวางมือถือไว้เพื่อดูซีรีส์อะไรอย่างงี้เลยแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือ ไม่ละพอถึงเวลากลางวันขอไปนอนก่อนครึ่งชั่วโมงไปนอนเลยเพื่อพักสายตา นอนก่อนครึ่งชั่วโมง ที่ทำงานผมมีโซฟาให้นอนอืม ก็คือไปนอนก่อนครึ่งชั่วโมงแล้วก็ครึ่งชั่วโมงหลังก็กินข้าวแต่กินข้าวก็ไม่มองจออะไรอย่างนี้คือต้องบอกว่าตอนนั้นอะมอง คอมพิวเตอร์เฉพาะทำงานเท่านั้น ไม่ ไม่ไม่อย่างอื่นเลย ไม่แบบไม่ไปดูซีรีส์ไม่ไม่เล่นเกมไม่อะไรเลย ก็ เอ่อก็ใช้เวลาประมาณสองเดือนสองเดือนกับการที่แบบ ทำแต่ถ้าหากทำงานก็คือมองจออย่างเดียวตอนทำงานพอกลับบ้านพอทำอะไรอาบน้ำอาบน้ำผมยังเหมาะผมยังเอามือถือไปตั้งเพื่อดูหนังเลยคือดูดิ เออ คือก็ใช้เวลาสองเดือนกับควบคู่กับการกินยาด้วย อืมประมาณสองเดือนครับผมประมาณสองเดือนพอดีเลยเพราะว่าแล้วก็ไม่ไปหาหมอแล้วเพราะคิดว่ามันดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นจริงๆฮะ คือจริงๆแล้วหลังจาก รู้เลยว่าพอเราเป็นอาการหนักนะกับการพักใช้มือถือรู้เลยว่าตาเราดีขึ้นแต่ว่าทุกวันนี้นะมันก็ไม่หายสนิท รู้ตัวว่าตามันก็แห้งเหมือนเดิมเนี่ยผมถ่ายวิดีโออยู่ผมมองจออยู่เนี่ยผมก็ตารู้สึกว่าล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 ะเนี่ยเดี๋ยวถ่ายเสร็จก็จะไปหยอดตาหน่อยอันนี้ซื้อได้ตามร้านร้านยาทั่วไปมีหมดครับที่หยอดตาที่หยอดตาปกติเลยป้องกันตาแห้ง ครับ ก็บอกพอบอกเลยนะครับว่า โรค ตาคนเราอ่ะ มันไม่สามารถฟื้นฟูไปได้ดีมากกว่าเดิมเท่าไหร่ละ มันมีแต่เสื่อมลงเสื่อมลงทุกวันดังนั้นการป้องกันอ่ะดีที่สุด อย่างแรกเลยนะที่ผมอยากจะแนะนำนะผมเลิกเล่นมือถือตอนปิดไฟก่อนนอนอ่ะเลิกเล่นมือถือตอนปิดไฟแค่นี้นะผมว่านะมัน save อายุตาคุณได้เป็นสิบสิบปีแล้วเพราะว่าไออาการเล่นมือถือตอนที่ปิดไฟแหละทำให้ทำให้ตาผมทำให้ทำให้ผมเป็นโรคเนี่ย Computer vision syndrome เนี่ย ก็ จริงๆแล้วว่าถ้าหากพูดว่าวิธีหายก็ มันก็ต้องบังคับตัวเองอะ แต่ผมแต่ผมเชื่อนะว่าแค่เราเลิกเล่นมือถือก่อนนอนตอนกลางคืนอะแล้วก็ปิดไฟด้วยนะแค่เนี้ยอาการมันก็ดีขึ้นมากแล้วจริงๆครับผมแต่ต้องใช้แต่ต้องใช้เวลานานหน่อยสักพักหนึ่งแล้วก็มันไม่หายสนิทด้วยนะ คือมันหายคือคือมันหายค่อนข้างจะหายหายแบบดีขึ้นมากๆเลยแต่รู้เลยว่าพอเราทำงานใช้ตาหนักขึ้นเออมันก็ล้ากลับมาล้าเหมือนเดิมแต่ว่าตอนที่ผมเป็นหนักนะ มันแสบมากมันมัวมาก เดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นพอสมควรแล้วผม ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าเหมือนผมพูดวนไปวนมาละแต่ขอบอกว่า การบังคับตัวเองการแบบ เออเราใช้สายตาเฉพาะเรา จำเป็นดีกว่าทำงานหรือว่าดูซีรีส์แค่ สองสาม ตอน <laughs> อะไรอย่างนี้ เพราะว่าตานี่สำคัญมาก อ๋อใช่ใช่ผมลืมบอกไป มีสูตรนี้นะผม สูตรรักษาสายตา ยี่สิบ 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 สูตรนี้หมายถึงเราทำงานครบ ยี่สิบ นาทีใช่ไหม ก็พักสายตา แล้วก็มองอะไรก็ได้ที่มันห่างไป ยี่สิบ ฟุต มองไปอ่ะ มองออกออกมองออกนอกหน้าต่างก็ได้ แล้วก็ใช้อีก ยี่สิบ วินาทีอ่ะในการพักสายตาครับผม แต่ว่าสำหรับผมนะ ผมใช้แค่สูตร ยี่สิบ ยี่สิบ นั่นหมายถึง พอเราทำงานครบ ยี่สิบ นาทีใช่ไหมอ่ะเราสามารถเราตอนเราทำงานในคอมพิวเตอร์อ่ะ เรามองหน้าจอหน้าจอข้างล่างมันจะมีมุมมุมขวาใช่ไหม พอผ่านไป ยี่สิบ นาทีอ่ะ ผมก็หลับตาเลย หลับตา ยี่สิบ วิ แล้วก็มาทำงานต่อ คือทุกวันนี้ผมกลายเป็นอย่างนี้นะครับผม ทำงาน ยี่สิบ นาที พักสายตา ยี่สิบ วิ แล้วก็คุณหมอแนะนำว่าให้ผมทำกระพริบตาบ่อยๆ เขาก็บอกคุณหมอบอกว่ากระพริบตาบ่อยๆมันเหมือนกับว่าทำให้ตามันกลับมา reset reset เหมือนเดิมครับผมผมว่ามัวๆก็ reset reset คุณหมอก็พูดอย่างนี้นะ ให้กระพริบตาบ่อยๆ อืม ผมก็ค่อนข้างกระพริบตาบ่อยขึ้นละ แล้วก็เวลาทำงานอะไร ยี่สิบ นาที ก็พัก ยี่สิบ วิอะไรอย่างนี้ครับผม คือไอ้สูตร ยี่สิบ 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 เนี่ยมันมีการมองมองมองออกไป ยี่สิบ ฟุตใช่ไหม ผมก็ไม่ค่อย คือไอ้นี่สำหรับผมนะ พอการมองใช่ไหม มันก็เหมือนกับว่าจออ่ะ มีรังสีอ่ะเข้ามาที่ตาผมอยู่ ผมก็ผมก็แค่ทำงาน ยี่สิบ นาทีเสร็จ แล้วก็พักสายตา ยี่สิบ วิ ผมก็หลับตาเฉยๆเนี่ย ยี่สิบ วิ เนี่ยผมก็ทำอย่างนี้ครับผม ณ ทุกวันนี้ผมก็ทำทำจนติดเป็นนิสัยไปละ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม อ่า นี่ด้วย ยาหยอดตาด้วย พกไว้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ผมอยากจะบอกทุกคนว่าสายตาคนเรามัน มันเรามีแค่คู่เดียวเนาะ ก็รักษาไว้ดีกว่าครับผม ป้องกัน ดีกว่ารักษา ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ